มาเก็บหัวไชเท้ากันดีกว่านะคะ อาจจะได้หัวไม่ใหญ่เนาะไม่เป็นไรเพราะเราปลูกชิดกันมากเลย เดี๋ยวเอาไปทำน้ำซุปกันนะคะ อันนี้ดึงหัวนี้เลย อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ทำน้ำซุปแค่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวนะคะ มื้อกลางวันก็ดึงไปหัวเดียวก็พอนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ต้นหอมซึ่งเราเก็บไว้ในตู้เย็นแล้ว แล้วก็มาตัดผักชีเอาไปผักชีโรยหน้านั่นเองค่ะ
มาเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ แล้วก็ห่อเกี๊ยวหมูสับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเกี๊ยวลงไปลวกนะคะ เอากระเทียมเจียวกำลังหอมเลย เอาใส่รากผักชี กระเทียม แล้วก็หัวไชเท้าที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ อ้าวสุกแล้วนะคะ เดือดเรียบร้อยแล้วเอามาใส่น้ำซุปกันเลยนะคะ โอ้ยไปอย่างเร็วเลยค่ะ พากไม่ทันแล้วจ้า อ่ะเสร็จแล้วทีนี้นะคะ แล้วก็ใส่ด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวเอาไว้นะคะ ต้นหอมผักชีก็โรยๆไปนะคะ ชอบมากชอบน้อยก็นะคะเสร็จต่อด้วยพริกไทยนะคะ ฉุดพริกไทยเข้าไปน้ำปลานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเค็มนะทุกคน เสร็จแล้วอ๋อหยอพริกด้วยพริกด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ พากไม่ทันค่ะ เอาเป็นว่าเสร็จแล้วค่ะ อร่อย